สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน ก็ระหว่างห่างหายไปก็ผมก็ไป ไล่รถนะทุกคน ซึ่งก็ใช้เวลานานจริงๆนะครับกว่ามันจะลงตัวกว่ามันจะ ดีอะไรเงี้ยวิ่งดีนะทุกคน อีกสาเหตุหนึ่งก็โทรศัพท์มันเสียนะทุกคนอีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ในการตัดต่อนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมพามาดูเครื่องเลยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนตรงนี้มี อันนี้นะครับที่วัดอุณหภูมิเครื่องเฉยๆนะครับไม่มีอะไร ก็ เรือน30 มิลนะครับทุกคนเป็นเรือนเดิมนะครับ เอาไปคว้านนะแล้วก็คอรีดแต่ง ก็หัวฉีด น้ำมันที่ใช้นะครับเป็น E20 นะทุกคน หัวฉีด8 II นะทุกคนโอเค ก็ remap ก็โดยผมตัวผมเองนะทุกคนเพราะว่าผมจูนเองขี่เอง ทำแม่งทุกอย่างเองนะครับคันนี้โอเค ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะครับหนวดกุ้งลืมมาออก มันเป็นรถใช้งานนะทุกคนคันนี้เป็นน้ำมัน E20 นะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าเป็นคลิปหน้านะครับผมจะมารื้อให้ดูนะครับว่า ภายในแบบทำอะไรไปบ้างนะทุกคน ก็มาดูนะครับทุกคนสเตอร์ที่ใช้ ลื่นๆนะครับล้อนี่ ถ้าไม่ลื่นก็ไม่แรงนะทุกคน ก็สเตอร์เป็น13 31นะทุกคนเป็นสเตอร์ที่ลงตัวนะครับสำหรับรถ body แบบนี้นะทุกคนเพราะว่ามันหนักเนี่ย เห็นป่ะทุกคนเป็นเหล็กหมดเลย เนี่ยดูไม่มีจุดไหนไล่เบานะทุกคน arm เดิมๆทุกอย่างเดิมหมดยกเว้นล้อวงล้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดใต้เบาะให้ดูนะทุกคน อ่ะ นี่นะทุกคนเหล็ก น้ำมันนะครับน้ำมันมาดูน้ำมัน เห็นไหมโอ้ยไม่ได้เติมอีกสีเหลืองนะทุกคนเห็นปะ ไม่หมกเม็ดแน่นอน โอเคนะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาฟังเสียงกันก็พอนะครับ โอเค ก็ท่อก็ตามสเปคนะครับ57 มิลก็รูประมาณนี้นะทุกคนเป็นไส้ตะแกรงนะ ก็ไม่ดังมากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟัง ก็เบิร์นดังไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าเอา พอแล้วครับเดี๋ยวเขาด่า